You're on the phone with your girlfriend, she's upset.
สวัสดีครับ ก็กลับมาเจอกันกับปูเป้อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ในวันนี้ผมก็มีข่าวกิจกรรมที่น่าสนใจจากทาง IPSA Thailand นะครับมาฝากกันอีกเช่นเคย กิจกรรมที่น่าสนใจในครั้งนี้นะครับ บางท่านอาจจะทราบแล้วว่านั่นก็คือการทำเวิร์กช็อปนั่นเองนะครับเวิร์กช็อปในครั้งนี้จะเป็นเวิร์กช็อปที่สอนเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลผิวนะครับ ตั้งแต่ A to Z กันเลยทีเดียว และผู้ที่ดำเนินการสอนเวิร์กช็อปนะครับคงเป็นใครไม่ได้นอกจากปูเป้คนนี้นะครับ ครั้งนี้ปูเป้ตั้งใจมากๆเลยนะครับ ว่าจะให้ session ของเวิร์กช็อปครั้งนี้เป็น session เล็กๆนะครับ โดยแต่ละรอบเนี่ยมีผู้เข้าร่วมได้แค่สามคนเท่านั้นเอง เพราะว่า ปูเป้เชื่อนะครับว่าผิวของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกัน การดูแลก็ย่อมต้องแตกต่างกันไปใช่ไหมครับ ถ้าเป็น session ใหญ่ๆเนี่ยปูเป้ยอมรับว่าอาจจะดูแลได้ทุกคนไม่ทั่วถึงนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นรอบเล็กๆที่มีแค่สามคนนะครับ กับปูเป้เพิ่มเข้าไปอีกคนนึงเนี่ย เราจะสามารถที่จะใกล้ชิดกันมากๆ แล้วเราจะได้ดูแลกันอย่างทั่วถึงนะครับผม รายละเอียดต่างๆของเวิร์กช็อปในครั้งนี้นะครับ จะมีผู้ได้เข้าร่วมเวิร์กช็อปนี้ทั้งหมดรวม ยี่สิบสี่ คน โดยจะแบ่ง สิบสอง คนนะครับ มาจาก IPSA Thailand Fanpage และอีก สิบสอง คนนะครับ มาจาก PuPe So Sweet Fanpage ครับผม แต่ละรอบของเวิร์กช็อปจะมีผู้เข้าร่วม สาม คนนะครับ รวมทั้งหมด แปด รอบ แบ่งออกเป็นวันละ สี่ รอบนะครับ เวิร์กช็อปในครั้งนี้จะจัดขึ้นในวันที่ เก้า นะครับ วันเสาร์ แล้วก็วันอาทิตย์ที่ สิบ เดือนกรกฎาคมที่จะถึงนี้ สถานที่จัดเวิร์กช็อปนะครับ ก็คือที่เคาน์เตอร์ของ IPSA สาขา Emporium นั่นเอง เอาเงื่อนไขในการเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้นะครับ ก็เป็นเงื่อนไขง่ายๆเลยครับผม อันดับแรกนะครับ ให้เปลี่ยนรูปของโปรไฟล์ของตัวคุณเองนะครับ ให้เป็นรูปนี้ครับ มาเอารูปของโปรไฟล์ของ IPSA Thailand Fanpage รูปนี้นะครับ ไปเป็นรูปโปรไฟล์ของคุณครับผมตลอด หนึ่ง สัปดาห์นี้นะครับ ของช่วงกิจกรรมคัดเลือก หลังจากนั้นนะครับ ก็ไปลงทะเบียนครับ ซึ่งจะมี ที่ที่จัดเอาไว้ให้เนี่ยนะครับ จะมีรายละเอียดอยู่ใน description ด้านใต้ของวิดีโอข้างล่างนี้นะครับ เข้าไปลงทะเบียนลงชื่อและนามสกุลนะครับ พร้อมกับอีเมลที่ใช้ในการติดต่อกลับครับผม หลังจากนั้นก็รุ้นได้เลยนะครับ ว่าคุณจะได้เป็นหนึ่งในผู้โชคดีนะครับ ทั้งหมด ยี่สิบสี่ คนที่จะได้ไปร่วมเวิร์กช็อปกับปูเป้อย่างใกล้ชิดเลยทีเดียวนะครับ ยังไงก็ปูเป้ขอแสดงความยินดีล่วงหน้าสำหรับผู้ที่ได้รับคัดเลือกทุกคนด้วยนะครับผม ยังไงก็วันนี้คงต้องขอลาไปก่อนแล้วละครับ บ๊ายบาย
You belong with me.